สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะวันนี้นิสานะคะชวนมาทำกระทงแบบประยุกต์แบบใหม่กันจ้าทุกคนนะคะเริ่มแรกนะคะเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์นะคะก็จะมีใบตองใบลิ้นกระบือตะปูนะคะกรรไกรแม็กแล้วก็ฐานกระทงนะคะหกนิ้วนะคะวันนี้นะคะเริ่มแรกนะคะเราก็จะมาทำกลีบกระทงเป็นกลีบประยุกต์ลักษณะอย่างนี้นะคะเตรียมไว้นะคะทั้งหมดสิบเอ็ดชุดนะคะสำหรับฐานกระทงหกนิ้วค่ะเริ่มแรกนะคะเราก็จะเตรียมนะคะมาพับใบกระบือก่อนเลยนะคะลักษณะการพับก็คือพับสันทบเข้ามานะคะใช้ด้านสีแดงของใบออกนะคะแล้วก็ใช้นิ้วนะคะนิ้วชี้ด้านขวาดันขึ้นมาด้านนิ้วโป้งกดไว้ทำเป็นหยักหกหยักประมาณดังในคลิปอย่างนี้นะคะก็จะเตรียมไว้ค่ะแบบนี้ค่ะเย็บแม็กนะคะพอทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อมานะคะก็จะเป็นเตรียมใบตองค่ะใบตองเตรียมไว้หกนะคะหกชิ้นนะคะตัดใบตองที่นะคะสี่เซนคูณสิบสองเซนนะคะแล้วก็นำมาพันเป็นแหลมๆพันเป็นนิ้วมือนิ้วมือนะคะชั้นแรกนะคะมีเก็บปลายใบตองนิดหน่อยเย็บแม็กเตรียมไว้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำมานุ่งสบายค่ะนำด้านสีเขียวอ่อนนะคะหันเข้าตัวเรานะคะประกบแบบนี้ค่ะพับเฉียงใช้นิ้วชี้ดันนิ้วโป้งกดนะคะพับเฉียงซ้ายขวาเลยนะคะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะทำลักษณะนี้นะคะอีกสามครั้งค่ะนี่เราก็จะพับมาเลยได้อย่างนี้นะคะวางเยื้องกันมาอีกประมาณครึ่งเซนนะคะหรือหนึ่งนะคะเล็กน้อยนะคะไม่ต้องห่างมากค่ะได้ประมาณนี้นะคะชั้นที่สองต่อไปเป็นชั้นที่สามค่ะลักษณะการนะคะการพับเหมือนกันเลยค่ะวางตรงกลางพับเฉียงใช้นิ้วชี้ดันนิ้วโป้งกดลงไปแบบนี้นะคะยกช่อขึ้นมาให้มีโวลุ่มนิดหน่อยนะคะวางกะจุดกึ่งกลางมือซ้ายพับเฉียงลงค่ะนี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเย็บแม็กนะคะทำเสร็จหนึ่งชั้นเย็บแม็กหนึ่งครั้งนะคะต่อมานะคะเราก็จะนำกลีบใบกระบือที่เราเตรียมไว้มาวางไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็เย็บแม็กค่ะนี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะแล้วก็มาเก็บนะคะด้วยชิ้นสุดท้ายนะคะกลีบที่ห้านะคะพับเฉียงลงใช้นิ้วชี้ดันนิ้วโป้งกดลงไปให้ได้เฉียงประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นก็เย็บแม็กนะคะก็จะเสร็จแล้วค่ะหนึ่งชิ้นนะคะเตรียมไว้สิบเอ็ดชิ้นนะคะต่อไปค่ะเราก็จะไปพับเป็นนะคะกลีบผักกาดซ้อนสามชั้นนะคะก็ตัดใบตองสี่เส้นความยาวสิบสองเส้นค่ะพับครึ่งแล้วก็พับเฉียงลงเข้าหาด้านตรงกลางนะคะสองครั้งนะคะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งลักษณะที่ได้ก็จะเป็นดังในคลิปนะคะเป็นปลายแหลมนะคะ ชิ้นที่สองก็เหมือนกันเลยค่ะ พับลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ทำให้ครบสามชิ้นนะคะ หนึ่งชุดนะคะ เราจะเอาไว้สับหว่างเป็นกลีบภายในของกระทงนะคะ สามชิ้นหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เป็นชิ้นที่สามค่ะ นี่ก็เตรียมไว้นะคะ ทำเตรียมไว้นะคะ เย็บแม็กนะคะ วิธีการวางก็วางประกบลงไปแบบนี้นะคะ สามชั้นนะคะ มีการลดหลั่นลงมา จากระดับขั้นแรกเล็กน้อยนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เซน สามถึงสี่ มิลนะคะ พูดผิดอีกแล้วนะคะ เย็บนะคะ แล้วก็ตัดแต่งนะคะ ส่วนปลายของใบตองให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมไว้ค่ะ เมื่อเตรียมกลีบทั้งสองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาประกอบเป็นกระทงกันแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ มานะคะ มาประกอบนะคะ กลีบ กลีบแรกนะคะ ที่เราพับไว้แล้วก็นำมานอนลงเป็นแนวระนาบแบบนี้นะคะ กะจุดกึ่งกลางนะคะ ให้ส่วนของใบกลีบของใบลิ้นกระบือนะคะ มาวางไว้เป็นขอบ ส่วนขอบของกระทงพอดีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำไปจนล้อมรอบกระทงของเราเลยจ้า นี่นะคะ ก็เรียงไปนะคะ พอเราเรียงไปแล้วชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาติดกลีบผกาเป็นชั้นที่สองกันนะคะทุกคน ติดกลีบผกานะคะ ก็จะติดเยื้องๆกันนะคะ ให้เข้าช่องว่างระหว่างของกลีบชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะทับกันเยื้องๆทับกันอย่างนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดกลีบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ชั้นสุดท้ายก็จะทับลงไปกับชั้นหนึ่งนะคะ ประกบลงไปถอดเข็มหมุดออกมานะคะ จากชั้นแรกนะคะ ประกบทับอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำดอกไม้นะคะ ที่เราเตรียมไว้มาวางตกแต่งชิ้นงานตกแต่งกระทงของเราโดยดอกเบญจมาศแล้วก็ดอกพุดนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะแซมแซมตกแต่งไปนะคะ แล้วก็หาธูปหาเทียนมาปักเท่านี้นะคะ เราก็จะได้กระทงแบบมินิมอลมินิมอลไว้ลอยกันแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ